ผมมองว่า ก็ไม่มีประเทศไหนนะที่มายืนเข้าข้างเราจริงๆนะครับ ทุกคนพูดเหมือนเป็นกลางนะครับ แต่เหมือนกับไปยืนฝั่งกัมพูชาแล้วพูดให้เป็นกลาง ก็คือ เขาก็ฟังข้อมูลทางกัมพูชาแล้วเขามองว่าเราเป็นประเทศใหญ่ที่ไป ลุกลาน ผมยืนยันนะครับ ในฐานะที่รับผิดชอบทางนโยบายเนี่ย เราปกป้องตัวเองนะครับ เราป้องกันตนเองนะครับ ด้วย ยึดหลักกฎบัตรสหประชาชาติข้อ 51 นะครับ ด้วยความจำเป็นและได้สัดส่วนนะครับ ยืนยันตรงนี้ขอให้สื่อมวลชนสบายใจได้ ขอพี่น้องประชาชนสบายใจได้ เพราะว่าผมมั่นใจแล้วว่าเราต้องยึดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ ไม่มีประเทศใดที่มาเข้าข้างเรา สิ่งที่ผมมองอยู่ก็คือ ผมไม่เห็นมีประเทศไหนที่มาประณามกัมพูชาว่าทำไมมาวางทุ่นระเบิด ในเขตของไทยนะครับ แต่ได้แต่มา พูดว่าขอให้ไทยนะครับ ลดการใช้อาวุธนะครับ ลดความรุนแรง ซึ่งตรงนี้ผมทราบแล้ว เพราะฉะนั้นผมมั่นใจแล้วเราเดินประเทศไทยเราเดินมาถูกทางแล้ว เราอยู่กฎหมาย เพราะฉะนั้นกฎหมายนั่นแหละคือ ที่พึ่งของเราได้นะครับ กฎหมายระหว่างประเทศนะอันนี้ขอให้สื่อมวลชนเข้าใจนะครับ ก็คงคิดว่าแค่นี้นะครับ คงไม่พูดอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยวเขาก็จะนะครับ ทาง มันก็จะทำให้การประชุมของฝ่ายเลขาเนี่ยจะลำบากนะครับ เพราะผมพูดซะลงรายละเอียดไปหมด อันนี้ที่สิ่งแต่สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้มันคือข้อเท็จจริง แต่เพียงแต่ว่าผมเอาข้อเท็จจริงมาให้สื่อมวลชนได้ ลงไปดูรายละเอียดเท่านั้นเองนะครับ ผมจะไม่พูดในรายละเอียด เพราะว่าผมมั่นใจว่า สื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยแค่พูดหัวข้อเนี่ยท่านเข้าใจทันทีเลยมันเพียงแต่ว่าท่านทำความฝากทุกท่านนะครับทำความเข้าใจกับสังคมทำความเข้าใจกับคนไทยทำความเข้าใจกับชาวโลกนะครับ ว่าเนี่ยจากข้อเท็จจริงตรงต่างๆเหล่านี้นะครับ